ก็ว่าคือแล้ว
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
สวัสดีแล้วบ่
สวัสดีแล้วครับผม
สวัสดีครับพี่น้อง จวดคือเก่า
<coughs> จวดคือเก่ามื้อนี้
อยู่ไห้อยู่หน้าคือเก่า
อ่ะอย่าว่า
เออว่าแม่น
อยู่ร้านค้าครับ
อยู่
อยู่ห่มม่วงคือเก่าพี่น้อง
ม่วงคือเก่าพี่น้องใส่กรอกนอนรอ
ใส่กวาดนอนรอ
ครับ
ครับอากาศ
โอ้ยคุยได้อยู่
อากาศเย็นๆหนาวๆสิครับ อากาศเย็นๆหนาวๆสิครับมานั่งถ่าเลยครับทิ้งแดดถ่าพี่น้อง ใส่กรอกล่อนั่นครับผมนี่ครับ ใส่กรอกพี่น้องโอ้สุดยอดเลย คือมันดีจังวะน่ะ
ใส่กรอกมันจวดๆครับ
ว่า
มันหน่อยในขนาดนี้งามเด้นี่
งามๆนี่งามๆพี่น้องครับสีงามๆพี่น้อง
บ่ได้ใส่ซีอิ๊วบ่ได้ใส่สีครับ
สีธรรมชาติพี่น้อง
ธรรมชาติเลยมันนี่หมูล้วนๆ
ครับ10 บาทครับพี่น้องบักใหญ่พี่น้อง สุดยอดเลยไส้กรอกครับนี่ครับไส้กรอกมุมม่วงมุมโรงเรียนพี่น้อง นี่ครับ
รสชาติเดิมพี่น้อง
ธรรมชาติอุ้ยเฮียเฮียเฮีย
ห่วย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 
เฮ็ดเองครับพี่น้องไส้กรอกเฮ็ดเองครับนี่ครับ จากทีมงานโซเจงเฮานอกจากไส้กรอกมีนี่ครับพี่น้องแคบปลาพี่หัวหน้ามันแคบปลาบ่นี่
แม่นครับ
โอ้
กรอบตำบักหุ่งสุดยอดแซ่บยอดเป็นตาไน
กรอบดีพี่น้องครับ ตะกี้เคยเฮ็ดกินวันนี้เฮ็ดขายเลยพี่น้องครับเป็นลำเป็นสันพี่น้อง ถุงละ10 บาทถุงใหญ่พี่น้องครับพี่8 คูณ 12นี่ไปถุงใหญ่เลยพี่น้องครับเด้อ
ผมสินำไปเสนอ ร้านสะดวกซื้ออยู่ครับ
โอ้ยบ่ต้องไปหาเสนอไกลยากเนี่ยลูกค้ารู้จักกลับมาซื้อเลยนี่ ถุงใหญ่เลยกรอบพี่น้องครับกินกับตำบักหุ่งสุดยอดกินกับตำปลาตำซั่ว ตำไทยกินได้เบิดพี่น้องนี่ครับมี มื้อนี้มีอยู่สินค้าอยู่3อย่างเฮาแม่แนะนำพี่น้องคือไส้กรอกพี่น้องครับไส้กรอกเจ้าเดิมเจ้าเก่าขายดีๆพี่น้อง บ่ายสองก็หมดแล้วผู้ใดมาก่อนก็ได้ก่อนผู้ใดมาหลังก็ได้ทีหลังครับ
แม่นครับ
มารุ่นก็บ่ได้เลยก็มี
ผู้บ่ได้ผู้บ่มาก็บ่ได้ครับ
เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งหนังพี่น้องนี่เรามาดูหนังกันมีหนังพร้อมพี่น้อง ซีนหลอดหนัง
กินหลอดหนังแบบไรวะ
เอา กินหนังเขายั่งเขาเหยาคือว่าเนาะ เออ กินหอยเขายั่ง กินหนังเขาหมด
แม่นบ่ครับ
มันยำยำไปยำไปหนังมันน่าละเอียดเด้
ครับ
เขาก็หมดไปหมดไปหนังบ่เปียงพี่น้องครับหนังเข้มๆร่างยาดีๆครับพี่น้อง
โอ้มีแต่ผู้บีบเนี่ย
โอ้แฟนคลับเด้ แฟนคลับตัว
โอเค
มาเด้อพี่น้องเด้อมัดเส้นละ10 บาทพี่น้องไปกี้เอง ครับหน้าหนาว
10 บาท ทุกอย่าง10 บาทครับอยู่นี่
ทุกอย่าง10 บาทพี่น้องครับผมกระทะกับ10 บาทแนวย่างกับ10 บาทพี่น้องตู้10
ครับ
บาท นี่ครับไส้กรอกรอนาน
ครับ
ไส้กรอกรอนานครับผม
ไม่ละ10 บาท
ขาประจำขอบคุณ ขาประจำนะครับผมขาประจำขาจรครับผมขอบคุณทุกท่านทุกคนครับที่อุดหนุนเข้ามาตลอดนะพี่น้องเด้อ ครับวันนี้เฮ็ดหลายพวกเขา
เป็นหลายครับ
เฮ็ดเจ้าใหม่มื้อนี้
21ใบครับ
โอ้โหหลายก็จะน้อยขึ้นหลายก็สองเท่าแต่ก่อนเฮ็ดโลเดียวครับวันนี้เป็นมือเพิ่มเกือบ2
แม่น
โลพี่น้อง
ครับ
ครับขายหมดซุมื้อพี่น้องเด้อมาเด้อ โอ้แต่แซ่บแต่มา พี่น้อง นี่นะครับผม กินฮ้อนๆ มีผักกับพร้อม มีบักพริก มีกะหล่ำ ยำพัวพัว เอ้ย เดี๋ยวมื้อรุ่นเฮามาสิมาโซเล มารีวิวการกินให้พี่น้องเบิ่งครับผม นี่ครับ คันผู้ใดบ่ทันมีแนวเฮ็ด บ่แม่นมีอาชีพก็มารับไปขายก็ได้พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดส่งอย่างเดียว ครับ เฮ็ดส่งให้เลย บอกวิธีการเฮ็ดการย่างพร้อมแม่นหัวหน้าเนาะ
ครับผม
ครับ ราคาการกันยังไงติดต่อเอาครับ ติดต่อเบิ่ง นี่ครับ หนังครับ หนัง มาดูหนังครับพี่น้อง เบิ่งหนังบ่ต้องไปลงในโรงนะ เบิ่งอยู่นี่เลย หนัง หนังหยังว่านี่
มันเป็นหนังกระบือครับ
หนังกระบือ
ครับ
หนังโคติ
หนังกระบือครับ
เออ หนังกระบือ หนังควายก็ว่าโลด
โอ้ ควายกับควายครับ
ควายกับควายว่ะ นี่ อันนี้คือหนังปลา <laughs> ก็มีแต่หนังเด้อ
หนังครับ คนมักหนังครับ
นี่ครับ หนังปลา หนังปลาหยังวะน่ะ
หนังปลานิลครับ
หนังปลานิลทอดครับ หนังปลานิลทอดกรอบครับพี่น้อง โอ้ สุดยอดเลยครับ นี่ครับ ผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับ เส้นบ้านหนองตอ ไปปากทางลงอยู่นี่ครับผม นี่อยู่มุมโรงเรียนนี่ครับ ตลาดย่อมๆ พี่น้อง ยามมื้อเช้าสิมีขายหมูปิ้ง ขายข้าวจี่ ขายไก่ทอดเนาะ ยามมื้อเช้าเนาะ
แม่นครับ ยามมื้อแลงก็มีครับ
ยามมื้อแลงก็มี
ยามมื้อแลงก็มีไก่ทอด มี แต่ว่าหมูปิ้งอีหยังเยอะแยะ
ขาประจำยามเว็นก็คือไส้กรอก นี่ไส้กรอก
ครับ
สุดยอดครับ
ไส้กรอกผมก็สิประมาณ ออกมาย่างกับ 9 โมง
ครับ
ถึงประมาณบ่าย 2 ครับ
บ่ายฮอดบ่าย 2 เนาะ
แม่นครับ
ครับ นี่ครับ เวลาเฮาก็ 9 โมงฮอดบ่าย 2 นี่ครับ ผู้ใดมาก็คือเห็นเลยครับ
ผู้ใดมาก็เห็นครับ ผู้ใดบ่มาก็บ่เห็นครับ
บ่มาก็บ่เห็นติ เห็นในนี่ก็ได้ครับ เบิ่งในนี่ก็ได้ บ่มาก็ได้ อ่ะ ไปสวัสดีพี่น้องครับ พอหอมปากหอมคอครับ นี่หม่องย่างหม่องนี้ไป ผิงไฟไปพร้อมพี่น้อง พ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ ผม สวัสดีครับ
ครับ